APEX ผู้นำอันดับหนึ่งแห่งความงาม Aesthetic นะคะและผู้นำอันดับหนึ่งด้านความงามครบวงจร ที่ให้บริการโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมานานกว่า ยี่สิบแปด ปี นำโดยนายแพทย์สมบูรณ์นะคะ Chief of Plastic and Cosmetic Surgery at Apex Surgery Hospital พร้อมด้วยแพทย์หญิงจิรานะคะ Aesthetic Dermatologist at Apex Clinic นายแพทย์เอกลักษณ์นะคะ Aesthetic Surgeon and Chief Medical Officer at Apex Clinic และแพทย์หญิงปรณีนะคะ Aesthetic Physician at Apex Clinic เข้าร่วมงานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบ นะคะ ในฐานะผู้สนับสนุนหลักในการจัดงาน และร่วมมอบรางวัลพิเศษบนเวทีนะคะ กับรางวัลคู่จิ้นหน้าใส by APEX รางวัล Popular Vote คู่จิ้นแห่งปี และรางวัล Popular Vote Influencer แห่งปีนะคะ Influencer Best Version by APEX โดยมีมูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียว
ค่ะก็คือ APEX Medical Center ของเรานะคะ ก็เป็นคลินิกที่ให้บริการด้านความงามและผิวพรรณมาตลอดยาวนานต่อเนื่องนะคะ ในปีนี้ก็คือครบ ยี่สิบแปด ปีนะคะ ส่วนคมชัดลึกก็เป็นสื่อชื่อดังนะคะในประเทศไทย ซึ่งก็อยู่ยาวนานคู่กับสังคมไทยมาตลอด ยี่สิบ ปีนะคะ ฉะนั้นคือปีนี้มันจะเป็นโอกาสดีโอกาสสำคัญนะคะ ที่เราได้ร่วมมารับ collaborate กันเพื่อจะเฉลิมฉลองไปร่วมกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะก็มีดารานักแสดงต่างๆนะคะ รวมถึงอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็แขกผู้มีเกียรติต่างๆ รวมถึงกระทรวงวัฒนธรรมที่มาร่วมกับงานนี้ด้วยนะคะ เพื่อจะส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็วงการบันเทิงไทยนะคะ รวมถึงความงามนะคะ ซึ่งไปคู่กับวงการบันเทิงไทยนะคะ ฉะนั้นคือปีนี้งานคมชัดลึกอวอร์ดจึงเป็นงานที่สำคัญมากเลยนะคะ แล้วก็น่าสนใจมากค่ะ
อันนี้เป็นรางวัลเอ่อ Influencer Best Version Award by APEX นะครับ ทีนี้หลักการก็คือว่าน้องกันเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของของเราอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้น้องเขาก็เลยเขาก็ยังไม่เคยทำ ทำผ่าตัดอะไรมาก่อน เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีการเอ่อปรับปรุงบุคลิกภาพ แล้วก็ เอ่อส่งเสริมให้น้องดียิ่งขึ้นไปอีกอะครับ หน้าตาดียิ่งขึ้นไปอีก ก็ประมาณหนึ่งหนึ่งล้านบาทครับ
คือ APEX เนี่ยเราจะมี <coughs> ความมุ่งมั่นอยู่ สาม เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของนวัตกรรมนะครับ เรายังคงมุ่งมั่นแล้วก็ ดำเนินการอย่างต่อเนื่องในการเป็นผู้นำในการนำนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็เป็นนวัตกรรมที่มีคุณภาพและมีความปลอดภัยให้กับคนไข้ของเรานะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องความเชี่ยวชาญครับ เอเปกเราเนี่ยเน้นในเรื่องความเชี่ยวชาญของแพทย์นะครับ มีการฝึกอบรมอย่างสม่ำเสมอ มีการส่งแพทย์ไปเรียนกับสถาบันต่างๆ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าแพทย์ของ APEX ของเราทุกคนเนี่ยมีความรู้ความสามารถในการดูแลคนไข้ของเรานะครับ และเรื่องสุดท้ายก็ยังคงเป็นเรื่องของการบริการครับ ปีนี้เนี่ย APEX เราเนี่ยครอบคลุมการบริการทั่วประเทศ และกำลังจะก้าวไปให้บริการยังประเทศเพื่อนบ้านด้วยครับ
ถ้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยนั่งรถ บี ที เอส เราก็จะเห็นสื่อที่ บี ที เอส แล้วนะคะ แล้วก็คลินิก APEX ของเราเนี่ยมีสาขาทั่วประเทศไทยอย่างที่อาจารย์เอกบอกก็คือ ห้าสิบ สาขาทั่วประเทศเลยนะคะ ฉะนั้นคือตอนนี้ทุก ๆ ท่านจะได้เห็น APEX ในทุกช่องทางของสื่อเลยค่ะ
ก็จริงๆแล้วนะคะ APEX เนี่ยไม่ได้ดูแลเฉพาะคนที่แบบมีอายุแล้วหรือว่ามีปัญหาแล้วจะต้องแก้ไขนะคะ เทรนด์ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะไปในทางที่เราต้องการที่จะป้องกันนะคะไม่ให้เกิดขึ้นปัญหาขึ้นก่อนนะคะดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นได้นะคะก็คือเป็น the best version of you นะคะถ้าเกิดว่าต้องการแบบนี้นะคะก็อย่าลืมเข้ามาให้ APEX ช่วยดูแลนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามกิจกรรมแล้วก็แคมเปญต่างๆ มากมายนะคะจากทาง APEX เนื่องในโอกาสพิเศษนะคะที่ APEX ฉลองครบรอบ ยี่สิบแปด ปี ความงามที่คุณไว้วางใจได้นะคะที่ Facebook Fanpage รวมไปถึงเว็บไซต์ของ APEX Clinic ได้เลยนะคะ